มะดรอซะห์สุวรรณวิทยา
إحسان أخذ بحسن القاصدين.
إحسان أخذ بحسن القاصدين.
فضول الجود
فضول الجود.
وأما الرياضة نحن النجود كريم أشياء مدرسة لنا لو سماوات. أم نادرة أم نادرة أم نادرة والشراء الناس والشراء الناس.
مدرسة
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 สุวรรณวิทยา مدرسة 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 สุวรรณวิทยา مدرسة สุวรรณวิทยา
จริงเอาอะไรเอาอะไรบักกัดไหม ไอ้ อีดอ กูเล่นอะกูไม่ชอบร้องเลย
เพลงนึงเดี๋ยวที่ร้องไปอ่ะไว้เดี๋ยวเปิดช่วย
อ๋อ
เอาไหนอะไร
ที่มันง่ายๆ
คุณเอาถึงวันนี้
และ อะไรอ่ะ เล็บกูไม่ โอเค อันนี้ใช่ปะอันนี้ใช่ไหมอันนี้ใช่ไหม
ชื่ออะไรนะ
มี
عيد الأضحى مبارك. عيد الأضحى مبارك. كل عام وأنتم بخير. إذا ارتكبت الخطأ نحوكم أرجو منكم معذرة. عيد الأضحى مبارك.
كل عام وأنتم بخير.
عيد الأضحى مبارك.
تقبل الله منا
ومنكم. عيد الأضحى مبارك. كل عام وأنتم بخير. إذا ارتكبت الخطأ نحوكم
أرجو منكم
معذرة. عيد الأضحى مبارك.
كل عام وأنتم بخير.
عيد الأضحى مبارك.
تقبل الله منا ومنكم.
مدرسة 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 سوىวิทยา
مدرسة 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 سوىวิทยา
القاصد الراغب في العلوم الشريف إحسان أخذ بحسن القاصدين.
إحسان أخذ بحسن القاصدين.
فضول الجود
فضول الجود. وأما الرياضة النجود كريمة شاء المدرسة لنا لو سماوات. أم نادرة أم نادرة أم نادرة وشرع الناس وشرع الناس.
مدرسة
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 สุวรรณวิทยา
مدرسة
مدرسة مدرسة สุวรรณวิทยา مدرسة สุวรรณวิทยา
มันนั่งหมดทุกคนเลย หายใจก่อน เลยปะ พร้อมก็ ไอ้ลองตั้งสติลองตั้งสติ ลองตั้งสติไป
วอแค่แบบ
نسألك يا من هو الله الذي لا إله إلا هو الرحمن الرحيم الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر الخالق البارئ المصور الغفار القهار الوهاب الرزاق الفتاح العليم القابض الباسط الخافض الرافع المعز المذيع السميع البصير الحكم العدل اللطيف الخبير الحليم العظيم الغفور الشكور العلي الكبير الحفيظ المقيم الحسيب الجليل الكريم الرقيب المجيب الواسع الحكيم الودود المجيد الباعث الشهيد الحق الوكيل القوي المتين الولي الحميد المحسن المبدع المعيد المحيي المميت الحي
القيوم الواجد الماجد الواحد الصمد القادر المقتدر المقدم المؤخر الأول الآخر الظاهر الباطن الوالي المتعالي البر التواب المنتقم الغفور الرؤوف المالك ذي الجلال والإكرام المقسط الجامع الغني المغني المانع الضار النافع النور الحادي البديع الباقي الوارث الرشيد الصبور الذي ليس كمثله شيء وهو السميع البصير. اللهم صل أفضل الصلاة على أسعد مخلوقاتك سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم عدد معلوماتك ومداد كلماتك كلما ذكرك الذاكرون وغفل عن ذكرك الغافلون. عيد الأضحى مبارك، عيد الأضحى مبارك، كل عام وأنتم بخير. إذا ارتكبت الخطأ نحوكم أرجو منكم ซิรอตอีดุลอัฎฮา มุบารักกุลอามวะอันตุมบิลค็อยรอีดุลอัฎฮา มุบารักตะกอบบัลลอฮ์มินนาวะมินกุมอัฎฮา มุบารักกุลอามวะอันตุมบิลค็อยรอิซาตะกาตุลคอตานะวะกุมอัจญูมิลกุมมาซิรออีดุลอัฎฮา มุบารักกุลอามวะอันตุมบิลค็อยรอีดุลอัฎฮา มุบารักตะกอบบัลลอฮ์มินนาวะมินกุม
เอาวันนี้ก่อน วันนี้ก่อนปะ ใจเย็น
จะร้องเป็นตอนนี้เลยเนี่ยวันนี้เนี่ย
ถึงวันนี้วันที่พวกเรา
ต้องนำลา โอ้เพื่อนจ้าน้ำตามันจะไหลหลั่งริน
อย่าให้รู้
ให้เพื่อนทุกคนได้ฟังได้ยิน มันหลั่งรินด้วยความรู้สึกที่ตื้นตันใจ ไม่ว่าวันนี้วันไหนเราจะไม่ลืมกัน จะมีเรามีนายมีฉันตลอดในหัวใจ ไม่ว่าหนทางที่เดินมันจะไกลแสนไกล ความห่วงใยที่มีในใจไม่มีวันลบเลือน ครูคอยสอนคอยเตือนให้เราได้ดีในวันข้างหน้า พระคุณเท่าฟ้าให้มาหมดทั้งกำลังกายคำปรึกษาข้อคิดให้สิทธิ์ทุกคนได้เราจังได้จากใจ ขอบคุณครูทุกคน ครู คอยสอนคอยเตือนให้เราได้ดีในวันข้างหน้า พระคุณเจ้าฟ้าให้มา หมดทั้งกำลังกายคำปรึกษาข้อคิดให้สิ่งทุกคนได้ เราจึงได้จากใจ ขอบคุณครูทุกคน
วันเวลานั้นมีค่าเมื่อรู้ว่ายังมีเพื่อนอยู่ วันเวลาที่เหงาหดหู่เมื่อรู้ว่าต้องจากกันไป วันเวลาที่แสนดีจะจดจำวันนี้เอาไว้ แม้วันเวลาจะเปลี่ยนไปแต่ใจไม่เปลี่ยนตาม
ไม่ว่าวันนี้วันไหนเราจะไม่ลืมกัน จะมีเรามีนายมีฉันตลอดในหัวใจ ไม่ว่าหนทางที่เดินมาจากไกลแสนไกล ความห่วงใยที่มีในใจ ไม่มีวันลบเลือน ผู้คอยสอนคอยเตือนให้เราได้ดีในวันข้างหน้า พระคุณเจ้าฟ้าให้มา หมดทั้งกำลังกาย
คำปรึกษา
ข้อคิดให้สิ่งทุกคนได้ เราจึงได้
จากใจ
ขอบคุณคุณทุกคน ผู้คอยสอนคอยเตือนให้เราได้ดีในวันข้างหน้า พระคุณเจ้าฟ้าให้มา หมดทั้งกำลังกายคำปรึกษาข้อคิดให้สิ่งทุกคนได้ เราจึงได้จากใจ ขอบคุณครูทุกคน
มา
คุณครูด้วยใจ
สุดท้ายนี้นะคะ พวกเราจะขอใช้ช่วงเวลาเล็กๆน้อยๆตรงนี้นะคะอำลาผู้ชมทางบ้านที่ดูผ่านไลฟ์สดอยู่นะคะ ก็ต้องขอขอบคุณคุณครูนะคะ ที่ไว้วางใจให้โอกาสพวกเราสองคนมาทำหน้าที่เป็นพิธีกรในวันนี้นะคะ ผิดพลาดประการใดต้องขอมาทุกๆคนเลยนะคะ
ก็วันนี้ก็รู้สึก ยินดีมากค่ะที่ได้มาเป็นพิธีกรในวันนี้ก็หากผิดพลาดประการใดก็ขอมาอัพด้วยนะคะขอบคุณค่ะ
หวังว่าจะได้พบกับทุกคนใหม่นะคะ ในกิจกรรมต่างๆ กิจกรรมต่อๆไปนะคะ ในปีการศึกษานี้ สุดท้ายนี้นะคะพวกเราอยากจะขอพูดว่า ตะกอบบาละลอฮุมินนาวามินกุมอีกครั้งนะคะ อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ค่ะ
มะดรอซะ มะดรอซะ มะดรอซะสุวรรณรัตน์วิทยา มะดรอซะ มะดรอซะสุวรรณรัตน์วิทยา มะดรอซะสุวรรณรัตน์วิทยา มะดรอซะ มะดรอซะ มะดรอซะสุวรรณรัตน์วิทยา มะดรอซะ มะดรอซะ มะดรอซะสุวรรณรัตน์วิทยา อัลกอซิดู
فضول الجود فضول الجود. وأما الرياضة أن وجود كريمة شاء المدرسة لنا لو سماوات أم نادرة أم نادرة أم نادرة وشرع الناس وشرع الناس.
مدرسة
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 سونت وانتيا
مدرسة
مدرسة مدرسة سونت وانتيا مدرسة سونت وانتيا.
آلك يا من
น้องๆป.1 ทั้งหมดลุกขึ้นยืนค่ะป.1/1 ป.1/2 ลุกขึ้นยืนเป็นแถวนะคะ ทั้งผู้หญิงแล้วก็ผู้ชายเลย เข้าแถวนะคะ ลุกขึ้นยืนเร็วนี้จะปล่อยขึ้นห้องแล้ว
ขึ้นให้เป็นแถวนะคะ
เข้าแถวเร็วเข้าแถว น้องๆป.1/1 ป.1/2 ผู้หญิงผู้ชายนะคะ เดินได้เลยค่ะ เดินเป็นแถวนะคะ น้องๆป.2 ลุกขึ้นยืนค่ะ เตรียมตัวนะคะ ยังไม่เดินนะคะ ให้น้องป.1
وأما الرياضة نحن أن نجودة كريمة شعار المدرسة.